สวัสดีค่ะ พบกับข่าวท้องถิ่นเหล่าโพนค้อทีวี วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ ได้จัดให้มีการฝึกอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง บ้านโพนค้อ แทนตำแหน่งที่ว่างลง เนื่องจากตำแหน่งเดิมเสียชีวิต ซึ่งวิทยากรที่มาอบรมให้ความรู้แก่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในวันนี้ สิบตำรวจโทพิชัยจงศรีหา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจันเพ็ญ และวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสกลนคร นายนรเชษฐ์พิทักษ์สฤษดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดสกลนคร ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อจำนวน ห้า คน ดังนี้ เบอร์หนึ่ง นายปฏิญญาพลราชม เบอร์สอง นายวัชระชัย บุตรโคสา เบอร์สาม นายอินทวาพลราชม เบอร์สี่ นายพัฒนาธนคำดี เบอร์ห้า นายอภิชัยธนคำดี โดยกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ เขตการเลือกตั้งที่หนึ่ง วัดบ้านโพนค้อ